ลูกเป็นทาสยา ขังเจ้าของ อยากได้แต่เงิน
อิหยังใครอยากได้เงินเจ้าผมมาเบิ่งเจ้าซื่อๆครับคุณแม่คุณแม่ครับผมมาดูแม่เฉยๆ
มันทรมานส่ำใด
โอ้ย โอ้ไปเสื้อเจ้าแล้ว
อยากได้แต่เงิน อยากได้แต่เงิน
ฟังแต่ความแม่เลยเด้อพี่น้องเด้อฟังความลูกเลยเด้อพี่น้อง
บ่ขังมึงก็สิเข้ามาขู่เข็ญทำลายกูมึงดูหั่นมีดมึงหั่น
มีอีหยัง
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
นรกบนดินแม่สร้างกรงขังตัวเองในบ้านผวาลูกแฝดติดยาจะมาขู่เอาเงินพกมีดสยองไปติดตามเรื่องสลดนี้ได้ใน New Plus ค่ะ
เบิ่งเอาโลดหมู่เอ้ย ลูกเป็นทาสยา ได้เฮ็ดห้อง ขังเจ้าของ อยากได้แต่เงินเฮ็ดจั่งใด
อิหยังใครอยากได้เงินเจ้า ผมมาเบิ่งเจ้าซื่อๆครับคุณแม่คุณแม่ครับผมมาดูแม่เฉยๆ
มันทรมานส่ำใด เบิ่งเอาโลด ได้เฮ็ดห้องขังเจ้าของไว้
พูดนะโอ้ ยังคือได้ยังใส่บาดนี้โอ้ย โอ้ไปเสื้อเจ้าแล้ว
อยากได้แต่เงิน อยากได้แต่เงิน เฮ็ดแนวใด เงินอย่างเดียว
เพื่อนนะ
ก็เลยขังเจ้าของไว้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนนะ ฟังแต่ความแม่เลยเด้อพี่น้องเด้อฟังความลูกเลยเด้อพี่น้อง
ลูกอยากเฮ็ดหยัง ลูกอยากเฮ็ดหยัง ลูกเป็นหยัง
ผมมาจะกรีดยางเพิ่นสิได้เฮ็ดหยัง
อย่าขอหลายเงินนั่น เห็นบ่นี่แม่ได้ขังเจ้าของไว้นี่
หวยแล้วจะเจ้าแล้วน่าจะขังเนาะ
บ่ขังมึงก็สิเข้ามาขู่เข็ญทำลายกูมึงดูหั่นมีดมึงหั่น
มีดอีหยัง
มีดอยู่ทางหลังนะ
ผมมาจะกรีดยางก็สิบ่ผมบ่มีดเนี่ยบ่
ไปหนีหนีไกลๆ
ด้านเจ้าหน้าที่ไม่อยู่เฉยรุดช่วยเหลือเร่งจัดการเพื่อให้แม่ได้อยู่ในโลกนี้ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องผวาลูกติดยาอีกเราไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อค่ะ
โอ้ฉันสู้มาผู้เดียวนี่10 ปีแล้วเด้อค่ะ
อืม
เรื่องนี้สู้ตลอด
ครับ อืมสู้ตลอดเนาะ
สู้เพราะว่าเงินขายยางเงินขายหมูเงินอิหยังก็อยา สิเอามาอยู่ลงนี่เบิดให้สองคนนี่เบิด
อืมวันหนึ่งเขาขอเยอะไหมครับ
ผู้อ้ายมื้อหนึ่ง3 เวลา
วันเวลาละโอ้
เวลาละ50เวลาละ100เวลาละ80
อืมลูกน้อง
มื้อหนึ่งมันตกไป400-500เลยเด้ถึงสองคน
อืม โอ้ แม่จะไปหามาแต่ใส่มา
แม่นค่ะ
อืมทุกอย่างนำมาลงนี่หมดเลย ครับ แล้วเราไปปรึกษาใครมั่งครับแม่ในเรื่องนี้
บ่ได้ปรึกษาไผ
ไม่มีเลยใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่าก็ มีเรื่องนั้นมีเรื่องนี้ก็ปรึกษานี่แหละปลัดเพิ่นอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ ทางอำเภออยู่
อืม
เพิ่นถ่ายเล่นครับ
อืม เจ้าได้ไปเฮ็ดตามแม่เว้าบ่
บ่ได้เฮ็ดตามครับแต่มื้อนี้หั้นน้องครับโวยวายเพิ่นว่าน้องแต่เพิ่นหั้นจับผมมาครับ
อืม เจ้าเฮ็ดกับแม่นี่ แบบซี้จักเที่ยแล้วขอเงินแม่
บ่เคยข่มขู่เอาครับ
บ่เคยข่มขู่
แต่เพิ่นถ่ายเพิ่นว่าเพิ่นถ่ายคลิปเล่นครับ
เจ้าบ่ที่ยืนกอลูกกงอยู่ที่แม่ถ่ายคลิป
ผมนี่แหละครับ
อืมมื้อนี้เจ้าคือถือมีด
มื้อใดครับ
มื้อที่ถ่ายคลิปนั่น
ผมมาแต่กรีดยางผมเลยพกมีดครับ
อ๋อก็เลยมีมีด
ครับ อยู่ป่าผมเลยพกมีดครับมันอยู่ป่าครับ
ที่แม่เว้านี่บ่แม่นความจริงบ่หรือจั่งใด
บ่แม่นความจริงครับ
บัดนี้น้องเจ้าอยู่ไส
น้องผม บ่
เสพมาโดนแล้วบ่ยา
ผมเสพมื้อวานนี่ครับเม็ดหนึ่งครับ
แม่คือบอกว่า8-9 ปีแล้วมึงจะเสพมานั่น
โอ้แม่นครับผมเสพอยู่ตลอดครับ
อืม เคยทำลายแม่บ่
บ่เคยครับบ่เคยตีแม่ครับ
บ่เคยตีแม่
ครับ
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ